No, I don't miss the feeling anymore. Yeah, I want something new to love. I was so nostalgic, but I'm fine without it. You don't really want what you think you want. No, I don't wanna lose it, this emotion. Yeah, I just wanna do.
โลกทุกวันนี้มีการพัฒนาการของเทคโนโลยีที่ต้องเรียกว่าไกลมากๆ อยู่ในยุคที่เทคโนโลยีสามารถอำนวยความสะดวกให้แก่เราแทบทุกอย่างเลย และเทคโนโลยีก็มีบทบาทแก่ทุกเพศทุกวัย แม้กระทั่งวัยที่เข้าช่วงอายุ 50-60 กว่าปี ก็ได้ใช้เทคโนโลยีกัน ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้อยู่ในยุคที่อะไรๆก็สะดวกสบายไปหมด ดีกว่ายุคก่อนๆเป็นอย่างมาก ถ้าจะพูดถึงเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่กำลังจะมีบทบาทในชีวิตเราในอนาคตต่อจากนี้ ก็คือหุ่นยนต์ หรือจะเรียกว่า AI ก็คงไม่ผิด เพราะสิ่งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนต่อชีวิตของเรามากขึ้น ไม่มากก็น้อย ในอนาคตสิ่งที่เรียกว่าหุ่นยนต์ AI อาจจะมีบทบาทที่มากขึ้นด้วยซ้ำอนิเมะเรื่องนี้ก็จะดำเนินเรื่องโดยหุ่นยนต์ AI สาวที่ถูกตั้งให้เป็นผู้ที่มอบความสุขผ่านเสียงเพลง แม้จะไม่มีใครฟัง แต่ว่าเมื่อถูกกำหนดไว้อย่างนี้ ก็คงต้องทำอย่างเดียว โอเค แล้วก็มาถึงคิวของอนิเมะเรื่องนี้ ที่ผมสนใจมากที่สุดในซีซั่น Spring 2021 นี้ ก็ต้องยอมจริงๆว่างานเขาออกมาดีเลยกับ Vivy: Fluorite Eye's Song โดยสตูดิโอที่มารับผิดชอบอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ Wit Studio ซึ่งเป็นสตูดิโอที่มีผลงานต่างๆที่ผมยอมรับว่าผมยังไม่ได้ดูสักเรื่องเลย มีแค่ Vivy ที่น่าจะเป็นเรื่องแรกของ Wit Studio ที่ผมได้รับชม ก็ผลงานที่ผ่านมาก็จะมี Attack on Titan ที่ไม่รวมภาค 4 แล้วก็อนิเมะอย่าง Great Pretender ที่มีฉายใน Netflix แล้วก็ Vinland Saga ที่หลายๆคนชมกันว่าเป็นอนิเมะที่ดีกว่าคิเมสึโนะยาบะ เขาว่างั้นมานะ เรื่องนี้เป็นอนิเมะ original ที่เป็นผลงานที่ทำโดยผู้สร้าง Re:Zero ก็คือตัวคุณทัปเปนากาซึกินั่นเอง จริงๆมี2คนนะ ก็มีคุณทัปเปนากาซึกิกับตัวของคุณอุเมฮาระอิจิ แต่ผมจะขอเน้นไปที่ตัวของคุณทัปเปนากาซึกิละกัน ซึ่งปีที่แล้วคุณทัปเปนากาซึกิ ก็ได้ทำผลงานออกมาเรื่องหนึ่งในปีที่แล้วที่ชื่อว่าเซนโยคุโนะซิกดิฟาที่เป็นผลงาน underrate อยู่พอตัวเลยนะ ก็เรื่องนี้จะมีจำนวนตอนของเรื่อง ก็จะมีประมาณ 13 ตอน เรทอายุของคนดูจะอยู่ประมาณ 17 ปีขึ้นไป เรื่องก็จะเล่าถึงโลกในอนาคตอีก 100 ปีข้างหน้าที่มี AI ได้ฆ่ามนุษย์แบบสภาพหดหู่มากๆ แล้วก็ภาพจะเล่าย้อนถึงนักวิจัยคนหนึ่งที่กำลังสร้างหุ่นยนต์ AI มา แล้วสร้างหุ่นยนต์ AI ขึ้นมา โดยเป็นหุ่นยนต์ที่จะมอบความสุขผ่านเสียงเพลงนั่นเอง ชื่อว่าวีวีหรือจะเรียกดีว่าก็ได้ ก็ผ่านไปปีหนึ่ง เธอก็ได้ร้องเพลงที่เวทีประจำ แต่คนดูกลับไม่มีเยอะ แถมมีแค่2คนที่มาฟัง แล้วก็ได้สัญญากับเด็กคนหนึ่งว่าจะร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอก็ได้เห็น AI ตัวหนึ่งมา โดยบอกว่าชื่อมัตสึโมโตะ โดยเป็น AI ที่มาจาก 100 ปีข้างหน้า แล้วตัวมัตสึโมโตะ ก็บอกว่า 100 ปีข้างหน้า AI จะฆ่ามนุษย์ มัตสึโมโตะก็อยากให้วีวีเลิกร้องเพลง แล้วหันมาช่วยโลกในอนาคตกัน แต่วีวีกลับปฏิเสธ แล้วบอกว่าจะร้องเพลงให้คนฟังต่อไป โอเคก็ผมขอหยุดการเล่าไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไปดูกันเองนะครับว่าชะตากรรมของวีวีจะเป็นอย่างไง แล้วเธอจะตัดสินใจยังไงกับเส้นทางของเธอก็ลองไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้ Vivy: Fluorite Eye's Song ก็สามารถดูได้แล้วที่ AIS Play นะครับสำหรับตัวละครผมก็ขอพูดแค่2ตัวละครหลักแล้วกัน ที่เหลือก็ลองไปดูกันเองนะครับว่านิสัยตัวละครแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไง โอเค 2 ตัวละครที่ผมจะมาพูดถึงก็จะมีแค่วีวีกับมัตสึโมโตะนะครับ เริ่มจากวีวีนะครับ หรือคุณจะเรียกว่าดีว่าก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเรียกวีวีกันแหละ ก็ง่ายๆคือเป็นหุ่นยนต์ AI ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อร้องเพลงให้คนฟัง ต่อให้ไม่มีคนมาฟังก็ต้องขับร้องต่อไป เพราะถูกกำหนดมาให้ทำแบบนั้น แล้วก็มัตสึโมโตะก็เป็นหุ่นยนต์ AI ที่มาในรูปแบบของตุ๊กตาหมีบ้าง มาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมบ้าง คือเป็นหุ่นยนต์ที่บางคนอาจจะรำคาญ แต่พี่แกก็มีความสำคัญต่อเรื่องด้วยนะ โอเคก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ คือผมจะยกตัวละครมาแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับ ว่าตัวละครที่เหลือจะเป็นอย่างไร แล้วคลิปหน้า ผมจะจัดหนักกับตัวละครแน่นอน รอดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะพูดถึงอนิเมะเรื่องอะไร ซึ่งเป็นอนิเมะในซีซั่นสปริงนี้นี่แหละ ก็รอดูกันได้นะครับ จริงๆผมกะจะทำหลังจากดูประมาณ 6 ตอนนะ แต่ว่าช่วงที่ผมกำลังอัดเสียงอนิเมะเรื่องนี้ก็ฉายจบพอดี ผมก็เลยตัดสินใจดูจนจบเลยละกัน ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่น่าจับตามองอยู่ แต่ผมมองว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าดีแต่อาจจะไม่ได้ดีมาก ถึงจะได้สตูดิโอที่เขาว่าผลงานต่างๆดี หรือทีมงานที่ดีก็ยังไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดีอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าดูได้แหละ ต้องยอมรับว่าฉากต่อสู้เรื่องนี้ทำได้สุดยอดมาก ใครจะมองยังไงไม่รู้นะ แต่ผมชอบมันจริงๆ แล้วเพลงเรื่องนี้ก็ติดหูมาก ยิ่งเพลงเปิดนี่คือเพลงแห่งปีเลย ผมกล้าพูดเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ไม่น่าแปลกใจมั้ง คือผมดูเรื่องนี้ผมจะนึกถึงเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องประเภทโทคุซัตสึ ก็คือ Masked Rider Zero One นั่นเอง ซึ่งสองเรื่องนี้จะเหมือนกันตรงที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI เหมือนกัน แล้วตัวหลักก็ดำเนินด้วย AI เหมือนกัน แต่สำหรับ Masked Rider Zero One AI จะดูมีความเป็น AI มากกว่าเรื่อง Vivy เยอะ คือ Vivy ถ้าสังเกตนะ AI ทุกตัวนี่ดูเหมือนคนเลย เหมือนตัวเองไม่ใช่ AI เลย หรือเพราะปีนั้นของ Vivy ตัวหุ่นยนต์ AI มันก้าวหน้าไป ผมก็ไม่รู้นะ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับความรู้สึกผมหลังจากที่ดูนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูก่อนได้นะครับ ส่วนใครที่ ดูมาแล้วก็ มาแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ โอเคก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากให้ผมแก้ไขอะไรตรงไหนก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ผมยินดีอ่านทุกความเห็นของทุกคนเลยนะครับ มีอะไรที่ผมพูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไปละ See you.